สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมนะฮะกำลังจะเดินทางไปหาช่างโอนะที่ช็อปกีตาร์ Ray guitar นะไปสัมภาษณ์พูดคุยและพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมช็อปกีตาร์การทำกีตาร์ custom ของพี่โอนะฮะผมกำลังจะไปโดยผ่านมอเตอร์ไซค์ของผมนะฮะ ไปติดตามครับ สวัสดีครับตอนนี้ผมก็มาถึงหน้าช็อปช่างโอแล้วฮะ Ray guitar เลยไปดูแกกันครับ นี่ สวัสดีครับพี่โอ
สวัสดีครับ
โอ้ยทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
สวัสดีครับกำลังทำกีตาร์อยู่สองตัวเหลาคอ
ขออนุญาตนั่งคุยเรื่องกีตาร์พี่ได้ไหมฮะ
กำลังเหลาคอกีตาร์อยู่เชิญครับ
อ่าสวัสดีครับตอนนี้ผมนั่งอยู่กับช่างโอสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยได้มานั่งคุยกันแล้วนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs>
อันดับแรกก่อนพี่นี่กีตาร์ทรงอะไรครับเนี่ย
กีตาร์ตัวนี้เป็นกีตาร์คลาสสิกครับ
กีตาร์คลาสสิกนี่ไม้แล้วสวยมากเลยฮะไม้ข้างไม้หลังเนี่ย
อันนี้เป็นไม้พยุงครับ
ไม้พยุงโอ้โหมีกระพี้ด้วยฮะตัวนี้มีลูกค้าหรือยังครับ
ยังตัวนี้ทำโชว์กำลังจะมีงานที่หัวหิน
อ้าว
เอ่ออีกสองสัปดาห์
เป็นงานออกบูธกีตาร์ที่หัวหิน
ออกบูธกีตาร์ครับ
ถ้าตัวนี้เปิดขายราคาเท่าไหร่ฮะเนี่ย
ตัวนี้เก้าหมื่น
เก้าหมื่น
กลางๆ
เออผมว่าไม่แพงหรอกเพราะกีตาร์คลาสสิกราคาสูงอยู่แล้วในวงการจะรู้กันนะฮะแล้วนี่ไม้พยุงแบบโอ้โห top เลยนะเนี่ย อ่ะเข้าเรื่องเลยดีกว่าฮะ พี่โอเนี่ยผมรู้จักมานานแล้วนะพี่โอก็เปรียบเสมือนกับที่ปรึกษาของผมเวลาผมแบบเขาเรียกว่าอะไรอะย้อมสีไม้ไม่เป็นก็โทรหาช่างโอ <laughs> ขอบเฟดยังคมอยู่ก็โทรหาช่างโอจนวันนี้มีโอกาสได้โทรมาหาแล้วบอกว่าพี่โอครับผมทำช่อง YouTube อยากสัมภาษณ์เกี่ยวกับกีตาร์พี่หน่อยเพื่อจะเป็นแรงบันดาลใจหรือลูกค้าท่านอื่นๆสนใจก็สามารถมาเยี่ยมชมมาพูดคุยมาติดต่อช่างโอได้
ครับ
อ่ะพี่ชื่อช่างโอแต่ท่าไหนถึงเรียก Ray guitar
จริงๆชื่อเลก็เป็นอีกชื่อหนึ่งของผมนะก็จะมี
อ๋อ
ชื่อเป็นชื่อที่เอ่อ ผมตั้งขึ้นมาเองดื้อๆเลยสมัยเรียนหนังสือเรียนมหาลัยเพราะว่ามีเพื่อนเป็นต่างชาติเยอะ
อ่า
ก็ คิดชื่อฝรั่งขึ้นมาสักชื่อหนึ่งไว้ให้พวกมันเรียกเพราะว่าโอ้เนี่ยมันเป็นคำอุทานสำหรับพวกฝรั่งทั่วไปมันจะมึนๆว่ากว่าจะพูดจบว่า ชื่อเราชื่ออะไรเนี่ยต้องคุยหลายประโยค แต่ถ้ามีชื่อจอห์นชื่อเจมส์ชื่อ
เออ
อะไรขึ้นมาสักชื่อนึงเนี่ยมันคุยแล้วมันจะได้จบ
อ่า
ก็ตั้งชื่อ ฝรั่งให้ตัวเองขึ้นมาดื้อๆหนึ่งชื่อชื่อเลนะครับ
อ่างั้นผมถามต่อ ช่างโอเนี่ยทำกีตาร์มาทั้งหมดแล้วเนี่ยกี่ปี
ทั้งหมดเพิ่งครบสิบปีไปเมื่อปีที่แล้วขึ้นปีที่สิบเอ็ดครับ
ขึ้นปีที่สิบเอ็ดถามต่ออันนี้คืออาชีพหลัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมหรืออาชีพเสริม
ที่หลักเลยครับ
อาชีพหลักเลย
ไม่ทำอย่างอื่นเลยครับ
โอ้โหพี่เลเรียนกีตาร์เนี่ย กับใครคนแรก
คนแรกก็ช่างนิดครับอาจารย์วิรุณ
ช่างนิดอีกแล้วนะครูนิดอีกแล้วนะ
อาจารย์วิรุณนะครับ
เออถามใครก็ครูนิดบทผมก็เลยกับครูนิดนะเสร็จแล้วผมอยากจะรู้ว่ากระบวนการความคิดของพี่ตอนนั้นน่ะทำไมพี่ถึงไปเรียนทำกีตาร์และอยากมาเปิดเป็นอาชีพเพราะว่ามันไม่ใช่อาชีพที่ใครๆก็จะทำกันน่ะ
เอ่อเมื่อ สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย ตั้งแต่ผมเรียนจบมาเนี่ยเล่นดนตรีเนี่ยผมก็เจอ
อืม
พวกพี่ๆช่างทำกีตาร์เอ้ยไม่ใช่ช่างทำกีตาร์ช่างทำเครื่องดนตรีอยู่แล้ว แล้วก็ได้มีโอกาสใช้เครื่องดนตรีที่เป็น
อ๋อ
custom ตั้งแต่แรกๆเป็นเครื่องแรกๆเลยดันไปเจอช่างเขาพอดีทำให้
อืม
กลายเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยกับการที่ได้ออกแบบ
อืม
ได้มีส่วนร่วมในการทำนู่นทำนี่เรารู้สึกสนุกแต่ก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นอาชีพที่ไกลตัวเราไม่ได้จับงานช่างมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ย ทำให้เราก็สนุกกับการสั่งไปจนกระทั่งมาเจอคุณนิดที่เขา เขาโพสต์ว่า เขารับสอน
อืม
และทำเป็นอาชีพได้เราก็เอ้ย คำนี้เลยทำเป็นอาชีพเราก็อยากทำบ้างก็เลยไปลองเรียนดูนะครับ
อ่าไปลองเรียนดูแล้วตัวแรกเสร็จมาเนี่ยประทับใจไหมฮะ
โอ้ย สวยที่สุดในโลกแล้วตอนนั้นอะ
ใช่ไหมฮะ
ทำกีตาร์ตัวแรกเสร็จเนี่ยเพราะเราไม่คิดว่าเฮ้ยเราจะทำให้มัน เล่นได้เราเราอย่าห่วงเรื่องสวยเลยให้มันเล่นได้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ปรากฏว่าเอ้ยมันเล่นได้เสียงเพราะ ที่สุดแล้วณณตอนนั้นอะไรเงี้ยงานอ่าโอ้ยเงาเงามุกวาววาวอะไรเงี้ยสวยสุดละ ก็ รู้สึกได้มีมีความภูมิใจในตัวเองที่ทำกีตาร์ตัวแรกสำเร็จ
อ่าพอตัวแรกสำเร็จปุ๊บภูมิใจทุกวันนี้ยังอยู่ไหมหรือขายไปแล้ว
ขายไปแล้วครับ
ขายนะฮะตัวแรกขายไปเรียบร้อยแล้ว
ไปงานแล้วครับ
เอาละงั้นจากวันนั้นถึงวันนี้ก็สิบปีเข้าปีที่สิบเอ็ดที่พี่โอบอก ทำกีตาร์มาทั้งหมดแล้วเนี่ยกี่ตัว
เอ่อไม่ได้นับเป๊ะๆแต่เข้าใจว่าปีนี้เนี่ยจะมีตัวที่ร้อยนะ
อ่ะประมาณร้อย และไม่ใช่แค่นั้นนะผมถามนิดนึงมันมีตัวที่พี่รู้สึกว่าเฮ้ยแพงที่สุดที่พี่ทำไหมหรือประทับใจที่สุดมีไหม
มี
อ่ะ
ก็เอ่อจะเป็นตัวที่เป็นนวัตกรรมประจำปีแต่ละปีอะไรเงี้ย
อ๋อ
เราก็จะ ผมก็จะมีตัวที่เป็นตัวที่ ใส่ความคิดตัวเองเข้าไปแบบไม่มีกรอบที่สุดเลยประจำปีเอาไว้โชว์ไปออกงานผมออกงานบ่อยๆก็จะต้องมีตัวที่เรียกเรียกแขก
อืม อ่า
ตัวที่เป็นนวัตกรรมที่คิดขึ้นมาได้ประจำปีนั้นๆอะไรเงี้ยแต่ละปีก็จะมีสักตัวหนึ่งออกมา เพื่อจะทำให้ เราสามารถโชว์ลูกค้าได้ว่าเรามีผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่แค่กีตาร์ปกติแต่เรามีความคิดสร้างสรรค์อยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ย
เอ้ยแจ๋วนะอ่ะคำถามต่อไปนะฮะ ผมรู้ว่าพี่โอเนี่ยเปิดสอนด้วย
ครับ
อ่าเปิดสอนนักเรียนเนี่ย ถ้ามีคนสนใจอยากจะมาเรียนเนี่ยค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
ค่าเรียนตอนนี้ หกหมื่นห้าพัน
หกหมื่นห้า
หกหมื่นห้าพัน ได้กีตาร์หนึ่งตัว มาเรียนก็สามารถเลือกเวลาได้เอาตามที่สะดวกนะครับเพราะว่ามันเป็นงานที่เริ่มจากความสนุกก่อนผมจะไม่บีบคั้นนักเรียนด้วยการต้องเสร็จภายในวันนั้นวันนี้อะไรเงี้ย คอร์สนี้จะทำให้ได้กีตาร์จบกับเป็นหนึ่งตัวที่ทำเองทั้งทั้งหมดทั้งตัว
อ่ะและนักเรียนจะมาเรียนเนี่ยต้องเตรียมอะไรมาบ้าง เครื่องมือต้องมีไหม
จริง จริงๆก็แทบจะมาตัวเปล่าได้เลยครับมีสมุดมาจดมีกล้องมาถ่ายอะไรพวกนี้เนี่ยเพื่อที่จะเอาความรู้กลับไปใช้ไม่มากก็น้อยแล้วแต่
มาตัวเปล่าๆฮะกับพกเงินมา หกหมื่นห้าพัน เรื่องการใช้จ่ายเรื่องการจ่ายตังค์เดี๋ยวคุยกันนอกรอบอาจจะมีมัดจำหรือยังไงหรือจะจ่ายหมดเลยอีกเรื่องนึงเสร็จแล้วจะได้กีตาร์อย่างเงี้ยหนึ่งตัวพร้อมวิชา
ครับ ครับ
สอนผู้หญิงด้วยไหมครับ
สอน
สอนสิครับเพราะผมเห็นพี่โอเนี่ยเป็นช่างคนแรกที่สอนผู้หญิงเสร็จไปนะไม่รู้นะผมผมเห็นคนแรกนะ
เพิ่งจบไปอาทิตย์ที่แล้วนี่เอง
หรือคนอื่นอาจจะมีใครสอนแล้วก็แล้วแต่เพิ่งจบไปหนึ่งคนนะผู้หญิงก็เรียนได้พี่โอสามารถสอนได้นะครับแล้วก็ผู้ชายก็เรียนดีอ่ะต่อมากีตาร์ของพี่โอเนี่ยถ้าสนใจสั่งเนี่ยเริ่มต้นราคาเท่าไหร่ครับ
ประมาณ ห้าหมื่น บาทครับ
ประมาณ ห้าหมื่น บาท มีเบอร์โทรติดต่อไหมครับ
นี่ครับ
เบอร์อะไรฮะ
ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด
และเดี๋ยวผมเนี่ยจะแคปหน้าจอเพจของช่างโอเนี่ยแปะไว้ด้วย นะฮะ ผมอยากให้พี่ฝากแบบนี้ฮะ จะเรียกว่าฝากก็ได้หรือว่าสร้างแรงบันดาลใจสำหรับช่างทำกีตาร์รุ่นใหม่ๆที่มีหลายๆคนอยากจะมาเรียนอยากจะมาสร้างอาชีพเนี่ยอยากให้พี่เนี่ยให้กำลังใจหรือแรงบันดาลใจแก่ พวกเขาที่สนใจในการทำกีตาร์ครับ
ก็ ตรงนี้เนี่ยมันมันมีทั้งเรื่องของการทำกีตาร์แล้วก็เป็นเรื่องของช่างไม้ด้วยนะบางทีเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันอาจจะยากสำหรับเราเราหรือเปล่าตอนเริ่มต้นอะไรเงี้ยเพราะอาจจะไม่เคยทำมาเหมือนเหมือนผมละกันก็คือศูนย์เลยงานช่างงานอะไรงานเลื่อยงานต่อตะปูชีวิตนี้แทบไม่เคยจับแต่ว่าการที่ทำไปด้วยแล้วก็ทำให้เป็นกีตาร์เป็นกีตาร์เนี่ยมันก็สามารถเรียนรู้ให้เรา ทำได้จริงๆยิ่ง ยิ่งไม่เคยทำเนี่ยส่วนตัวผมมองมองว่าดี ทำให้เราได้เริ่มเรียนรู้ทุกอย่างตอนนี้เลยแล้วก็ จบมาเนี่ยกีตาร์ก็จะ สำเร็จแน่ๆไม่ต้องห่วงนะครับมาเรียนทางกีตาร์เนี่ยเพราะว่า คุณตัดสินใจมาเรียนก็ถูกแล้ว ใช้เวลาน้อยกว่าไปมั่วเองแน่นอน
อ่ะตรงนี้คำถามต่อจากอันนี้เลยมีหลายๆคนก็บอกว่าให้ผมไปดู YouTube และสร้างเองอะไรเองทำเอง มันเป็นไปได้ไหมมากน้อย
โอเคก็มันเป็นไปได้อยู่แล้วแน่นอนแต่ละคนอาจจะมีพื้นฐานงานไม้ไม่เท่ากันบางคนแค่เห็นงานก็รู้เรื่องละ แค่ขอให้ได้เห็นว่ามันจะทำยังไงก็สามารถทำได้เรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาเลย แต่ว่าสิ่งที่เป็นข้อดีของการมาเรียนอย่างนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปก่อนให้คือไม่เสียเวลา ผมก็จะได้บอกขั้นตอนที่ถูกต้องให้เลยหนึ่งวิธีไปทำจะได้
อ่าไม่ต้องไปนั่งงม
จะได้ไม่ลองอีก สี่ห้า วิธีกว่าจะเจอคลิปที่เอ้ยอันนี้มันถึงจะใช่ไว้หรืออะไรเงี้ย
<laughs> เออ เออ
มาเรียนกันเถอะครับ
ทุกอย่างมันต้องเรียนและต้องต้องลงทุนเวลาในการมาศึกษาเหมือนผมก็ต้องเรียนถูกไหมฮะจะไปงมผมกว่าจะได้มันก็ใช่ไหมฮะและอย่างสำคัญที่สุดเลยคุณจะได้ช่างโอและเพื่อนๆของช่างโอเป็นเพื่อนด้วยมันจะเป็น
อ่า
connection กันในการสร้างอาชีพใช่ไหมฮะซื้อไม้ซื้ออะไรแนะนำเครื่องจักรเพราะว่าทุกวันนี้ผมจะได้ช่างทำกีตาร์ทุกคนรวมถึงช่างโอด้วยเวลามีปัญหาเออพี่โอครับย้อมสีไม้ยังไงครับ
อันนั้นก็มีส่วน
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยบางอย่างเราไม่ได้เก่งทุกอย่างเราต้องพึ่งพาซึ่งกันและกัน เอาละฮะนี่ก็คือเป็นแรงบันดาลใจที่ดีมากสำหรับช่างโอนะครับและช็อปที่นี่ตั้งอยู่ที่ไหนครับ
งามวงวานสามสิบสองครับ
และสามารถสมมติถ้าเกิดมีคนอยากจะมาเยี่ยมชมช็อปเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
ก็มาได้เลยครับ นัดล่วงหน้าก็ดีเผื่อผม ยังไม่ตื่นหรือว่าไปธุระข้างนอก
อ่าก็โทรมาพูดคุยกับช่างโอแล้วก็
<laughs> นัดมาได้
สามารถมาได้งั้นวันนี้ผมกับช่างโอขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะฮะและใครชอบ ลักษณะการเล่าเรื่องของหรั่งพระนครในเรื่องเล่ากีตาร์ก็ฝากกดติดตามฝากแชร์ด้วยครับสำหรับวันนี้ผมกับพี่โอไปก่อนครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ